ส่วนตอนนี้ครับมาที่เกิร์ลกรุ๊ปแบบว่าคิคุอาโนเนะหน่อยดีกว่านะครับ
อ่า
กับ วงของญี่ปุ่นนะครับ ที่ชื่อว่า MILCS HONMONO นะครับที่เขามาปล่อยพลังคาวาอี้ให้แฟนๆชาวไทยเนี่ยได้รู้สึกว่าโอ๊ยได้ใกล้ชิดได้รู้สึกว่าอ้ายอยากอยู่ด้วยใกล้ๆเลย
อ่าอ่า เคเคเคงี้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 
บอกเลยว่าแฟนคลับคนไทยของเราเนี่ยผู้ชายเยอะมากเลยนะครับผม
บอกเลยว่าพลังรักของหนุ่มๆ ที่มีต่อไอดอลในดวงใจนั้นไม่น้อยหน้าความคลั่งไคล้ของสาวๆ เหมือนกัน พิสูจน์ได้จากการมีส่วนร่วมของแฟนคลับชายล้วน ที่มีให้สี่สาวเกิร์ลกรุ๊ปแห่งแดนปลาดิบ MILCS HONMONO ซึ่งบินลัดฟ้าจากฮอกไกโดมาเปิดมินิโชว์ที่บิลบอร์ดคาเฟ่สยามดิสคัฟเวอรี่แถมแฟนคลับหนุ่มๆ นะคะ ยังออกสเต็ปได้พร้อมเพรียง และก็ร้องเพลงได้ตามจังหวะเป๊ะเวอร์ จนทำให้บรรยากาศของโชว์เล็กๆ นี้ดูมีพลังและสนุกขึ้นมาทันตาเลยละค่ะ งานนี้นะคะสี่สาววัยทีนยังบอกด้วยว่าสิ่งที่เมืองไทยแตกต่างจากญี่ปุ่นอย่างเห็นชัด ก็คืออากาศที่ร้อนจัด เพราะอุณหภูมิที่ฮอกไกโดตอนนี้ยังไม่ถึง สิบ องศาเซลเซียสด้วยซ้ำค่ะถึงนั้นนะคะสาวๆออกปากอยากลิ้มรสอาหารไทย ว่าจะเผ็ดแซ่บจัดจ้านสมคำร่ำลือหรือเปล่า และถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะลองขี่ช้าง และไปสักการะพระนอนที่วัดโพด้วยละค่ะ
สิ่งที่เรา Amazing ก็คือตอนแรกฉันคิดว่าแฟนคลับจะต้องเป็นแบบเด็กๆน้อยเนาะแน่เนาะแน่
ครับ อาๆๆ ครับ
เข้าใจผิดทั้งหมด
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นคืออะไรฮะ
เป็นรุ่นพ่อของน้องเขามาแบบ
ผมกำลังสังเกตอยู่ เอ๊ะ เมื่อกี้มีเพื่อนพ่อผมหรือเปล่า
<laughs> เหนียวแน่นนะไม่แพ้แฟนคลับผู้หญิงเลยอ่ะเออ Amazing มาก
ครับผม เออ ใช่